พี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาเขาดง เก็บเห็ดที่เก่าล่ะพี่น้องนอนบ่หลับ ไปครับไป พี่น้องย่างเข้ามากับมาพ้อดอกแรกเลยเนาะ แหกหมาน เมืองครับเห็ดไข่ นี่ครับ แล้วก็นี่ดอกหนึ่งครับงามงาม งามอีหลีพี่น้อง ไปหาต่อไปครับ น้องนี่ดอกหนึ่งบูป้าบูดงมาพอ นี่ครับ ดอกงามอยู่ น้องวนไปวนมากันนี่ดอกนี้ ไปหาเบิ่งอีกจะข้าวพี่น้อง เออสิผ้าอ้วยเลยเด้อบานเด้อ ไปครับ พี่น้องนี่ดอกหนึ่ง ไปครับหาไปอีกหาพอเห็ดปวกอีก พี่น้องนี่ดอกหนึ่งสองดอก เห็ดไข่โพนพี่น้องดอกงามอยู่เจินเทินอยู่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ยนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกเท่า แล้วพี่น้องฟังนี่มีอีกสองดอก นี่ครับ กำในกระตา พอได้อยู่ดอก ไปครับหาไปน้องนี่ดอกหนึ่ง อยู่ข้างถนนดำเลยพี่น้องนี่ถนนดำนี่ นี่ครับดอกงามงามนี่ล่ะ ไก่ท่านี่พี่น้องนี่พี่น้องนี่เห็ดดอกหนึ่ง ก็ดอกงามๆครับ นี่พี่น้องดอกหนึงโอ้ยหาอย่างหาเย็นเหลือเกิน พี่น้องนี่ดอกหนึ่ง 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 เห็ดมันอืดเลยได้พี่น้อง ถามันออกไหมแบบนี้ แต่พี่น้องย่างจนเมื่อยแค่มาพอให้ไข่หน่อยนี่แหละเอ้า ดอกงามอยู่ที่พี่น้องมันแรงฝนมาตกสามที่ดอกอยู่ กำลังงามครับนี่ ไปครับห้ามันได้แกง พี่น้องมาต่างกงต่างไกลเขาก็พอเห็ดไข่หน่อยดอกหนึง นี่ครับ ไปหาต่อไปอีกพี่น้องสิได้แกงบ่มือนี่ พี่น้องมือนี่เขาดง โศกหมัน เห็ดปวกออกครับปวกจิกไง ครับมาเก็บกัน นี่ครับ โอ้เราบ่หลายหรอก ไปหาต่อไปอีกพี่น้องห้านพอ พี่น้องดอกหนึ่ง พี่น้องมือนี่ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ ก็น่าจะจบคลิปแค่นี้แล้วพี่น้องเพราะว่า มันบ่มีอหย่างอีหลี ต้องรอมันออกรอบใหม่เลยครับทั้งพอกันไหม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ